เอาละครับฮัลโหลโจโจแล้วก็มาลุยงานกันต่อ ตอนบ่าย ตอนบ่าย
หัว
อืมน่าจะทำกันห้องนะครับอันนี้
น้องเขา บ้านหนูเรา
เนี่ย
ผสมปูนต่อ
ปะ
โคเลโคเล
โคเล
โคเลปูนเอามาร่มโคเลตรงร่มดีกว่า
อามาระอามาระจโกอามาระจโกโอเค
โคเลใช่ปะ เราก็จะโคเล
เครเคร
ปูนต่อหลังจาก พักนะฮะทุกท่าน แดดก็มาคักคัก พอบ่ายมาก็แดดเหมือนเดิมเราร่ม
อามาระ
ร่มด้านนี้แต่ว่ามันก็
ตัวนะนะ
อืม เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีต้นไม้นะบ้านตรงนี้จะเป็น บ้านที่โล่ง เดี๋ยวเราก็ ขอโคเรปูนก่อนหนู
เราต้องปลูกต้นไม้ไหม
ฮะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกสิ เราต้องปลูกต้นไม้ปลูกเยอะๆยิ่งดีอ่ะจัดโคเรนะ
โคเลโคเล
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
มันแห้งเงี้ย
ต้องเติมน้ำอีกไหม
เคลียร์ก่อนเคลียร์ให้แตกก่อน เคลียร์ให้แตกก่อน อ้าว มาอย่าง
บอกแล้วครับเอาคนตี
เอาคนตีอุปกรณ์ โอ้ กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้วครับ
อ๋อครับโอเค
ครับไปทำงานกันแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
ก็เราเริ่มมาเอาเครื่องไม้เครื่องมือ คุณเอิร์ธก็ โคเลปูนนะครับ
โคเลโคเล มันเป็นก้อนก้อนใหญ่
ได้ได้ เฮ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นสิ
บอก ทำไมอ่ะ
เอาปลายมันมันก็แน่น เนี่ยนั่นแหละทำแบบนั้นแหละ
ก็แบ่ง
ทำอีกฝั่งหนึ่งแหละทีนี้ยืนอีกฝั่งหนึ่งแหละ จะได้ดึงทีละนิดมา อ่า อยู่ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้าม
เนี่ยเหรอ
ฝั่งนี้
ฝั่งไหนฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้ อ่าแล้วดึงขึ้นทีนี้เขี่ยขึ้นดึงขึ้น
อ๋อ แม่
นั่นแหละ
ท่านใหญ่บังกล้อง
ฮะเอ้า เราไปทำอะไรตรงนี้กล้องเฮ้ย นะ เอาไป เห็นแล้วเต็มเต็มโอ้โหรอจังเลย เราจะมาดูน้องเอิร์ธ โคเลปูนนะทุกท่าน
โคเลโคเล ทำไมถึงต้องเรียกว่าโคเลอ่ะ
ไม่รู้ ป้าเขาเรียกงั้นก็เลย
โคเลโคเล โคเล
บดปูนวันนี้ก็รู้เรื่องแล้วเราอะ
อ่า เพราะว่าเราโคเลไง
นะมันเริ่มมาแล้วเห็นไหมล่ะ
ได้เอาใคร
แล้วทุกท่านเราก็มาลุยกันต่อนะท่านผู้ชม มาลุยเจาะ เดี๋ยวผมก็จะมาเจาะอ่า พุกนะฮะเจาะพุก อ่า วงกบประตู
โคเลโคเล เป็นไง
สวยสวย แข็งไม้แข็งมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออนั่นแหละเนี่ย
เฮ้ย
เออ
อ่า
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแน่
เฮ้ยเอาดิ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  เออเออ
เด้
สงสัยคลิปนี้จะจบจะจบที่การโคเลปูนี่แหละ
ไม่ได้ไม่ได้ก่อนครับ
ไป มันดูไปเลย อืม
นี่ไง
เออนั่นไง
นี่
สับสับปลายมาจากทางโน้นสับดึงขึ้นนั่นไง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 
นี่ไง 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 นี่ดี
เออ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ถึงกับกลัวถึงกับกลัว
เออนี่ก็สุดยอดนะถ้าไม่แข็งแบบใส่น้ำแล้วก็สามารถใช้งานได้อีก
เป็นไงล่ะกลัวละสิ
เอาละ นี่นะ
นี่ไง
เอาน้ำมาลดตรงนี้ก่อน
แข็ง
พูดอีกพูดอีกพูดอีก
เจ้าเห็นกองสวรรค์ยัง
ไม่เห็น
นั่นน่ะกองสวรรค์ข้างหน้าเจ้าอ่ะ
โอ้อร่อยอร่อย เราเอิร์ธโคเลปูน
โคเลโคเล
แข็ง สู้ชีวิตสู้ชีวิต กาแฟคุณดีสู้ชีวิต
โย่แมน
ได้ยังหนู
ได้แล้ว
จัดไป คุณรอ
โคเลโคเลได้แล้วโคเล
กาแฟสู้ชีวิต
เบอร์ดีด ใช่ไหม ตาเบอร์ดีด
ไอ้อะ
อ่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมมาก
พร้อมแล้วหนึ่ง
โคตร
โอ้แจม สวย สวย สวยมากเลยหนู ได้ยัง
โคเลแล้ว
ไปยกจุกไว้ในร่มไหมตัก
นิ่มมากปะ
ตักในร่มมัน เปียกมันแห้งนะ
ปะ
มาไว้ข้างในนู่นปะ แม่
โคเลโคเล อ่า
เอ๊ะ
สวย
ย้ายกล้องมาฝั่งนี้
เจ๋ง โอ้เจ็ดแล้ว
ดู
<laughs>
ดูโคเลปูน สรุปสรุปคลิปนี้ดู ดูโคเลปูน เออ นะ
เหมยเหมยเหมย
มีด้วย
โอเค
ของเดิมเรา
ได้เลย
โคเลให้เสร็จทีเดียวเลยทั้งนั้นดู
โคเลมันเอง
ดูโคเลปูนเลยไป
อย่า
มามามา เละเข้ากันเลยพอดีเลยแน่นๆ เอาน้ำเลย ตาน้องตา
เออโอ้โห
ตาน้องแต่ตาหมอบ เห็นไหมโอ้แจมเลย สุดยอดเลย
เรากำลังผสมปูน
โคเลโคเล
โอเค
สวย
ผมก็จะรีบทำวงกบประตู มาเก็บนะครับ เหลือตัดเหล็กสองเส้น
เราจะใส่น้ำเพิ่มไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเอาน้ำใส่ตรงนั้นเลย
โอเค โคเลโคเล
เนี่ยฝากไว้ตรงนี้ทุกท่านสวัสดีครับ รู้เรื่อง น้ำแล้วตักเลย
โอเค เอาเด้เอาเด้ โคเลโคเล
มา ตักใส่คุกเลย
นี่ไง
เนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็เป็นการโคเลปูนแล้วก็ตักปูนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
เอิร์ธด้วยปะ
ครับ
โอเคบ๊ายบาย